สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่SamuraiChannel เชื่อว่า Jujutsu Kaisen หรือมหาเวทผนึกมารน่าจะเป็น anime หรือ manga ในดวงใจของใครหลายๆคน แน่นอนว่ารวมทั้งกระผมด้วย สาเหตุของความฮอตฮิตนั้น กระผมก็เคยคาดเดาเอาไว้ในคลิปนี้ ถ้ายังไม่ได้ดูก็แวะไปดูกันหน่อยนะครับ เอาล่ะครับ หนึ่งในนั้นมันก็เป็นเรื่อง character ที่ครองใจผู้ชมใช่ไหมล่ะครับ วันนี้กระผมก็เลยนำผลโหวตจากคนญี่ปุ่น 10 อันดับหนุ่มสุดฮอตของเรื่อง มาให้ทุกคนได้ไปดูด้วยกัน ซึ่งผลโหวตนี้มีคนโหวตสูงถึง 17,713 เสียงเลยนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาใน manga บ้าง ก็ถือเป็นการ spoil แหละเนาะ และขอแจ้งตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าชื่อของตัวละคร กระผมเขียนตามใน manga ที่สยามอินเตอร์คอมิกที่แปลอย่างถูกลิขสิทธิ์แล้วนะครับ เรื่องการออกเสียงขึ้นอยู่กับแต่ละคนถนัดเลยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดูกันเลย
คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ
อันดับที่ 10 โทโดอาโออิ ปี 3 โรงเรียนไสยเวทเขตเกียวโต เป็นผู้ใช้วิชาคุณไสยระดับที่ 1 ถึงจะเปิดตัวมาเป็นอริแบบสุดกู่กับฝั่งโรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียว แต่ทว่าหลังได้คำตอบสเปคสาวของยูจิ ก็เปลี่ยนมาเป็น best friend กับยูจิ และสอนยูจิหลายอย่าง จนฝีมือพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาอันสั้น อาจเป็นเพราะแบบนี้ก็เลยทำให้ความนิยมขึ้นมาอยู่เป็นอันดับที่ 10 ก็ได้ นอกจากนี้หลายคำพูดของโทโดยังกินใจคนดูทำให้พี่แกดูหล่อขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่นั้น แต่ด้วยส่วนสูงกว่า 190 กับกล้ามเนื้อบึกแน่นๆ ก็มีส่วนที่ทำให้หลายคนมาโหวตพี่แกเหมือนกันครับ ไหนใครชอบกล้ามพี่โทโดบ้าง ยกมือเสนอตัวกันหน่อย อันดับที่ 9 เกโทซุงุรุ ผู้ใช้วิชาคุณไสยระดับพิเศษ และเป็นผู้นำขบวนร้อยอสูรด้วย เกโทซุงุรุเคยเป็นเพื่อนสนิทของโกโจซาโตรุมาก่อน เรียกว่าเกโททำให้คนไม่มีความละเอียดอ่อนอย่างโกโจเข้าใจโลก เข้าใจมนุษย์มากขึ้นเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นคนที่อ่อนโยน ยึดความถูกต้อง จนกระทั่งเจอจุดพลิกผันที่อยากจะเปลี่ยนให้โลกมีแต่ผู้ที่ใช้คุณไสยเท่านั้น ซึ่งเป็นแนวคิดโหดเหี้ยมที่แตกต่างจากแนวคิดเดิมเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ถึงอย่างนั้นความรักครอบครัวและพวกพ้องของเขาในตอนแรกก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป จนกระทั่งโดนคำสาปยึดร่างไป ในแฟนบุ๊กกล่าวว่า ในสมัยเรียนเกโทนั้นป๊อปในหมู่สาวๆกว่าโกโจเสียอีก เพราะความอ่อนโยนและเป็นผู้ใหญ่ของเขานี่แหละ แน่นอนว่าแฟนๆที่โหวตให้เกโทก็มีทั้งคนที่ชอบตอนอ่อนโยน และชอบตอนที่เปลี่ยนจากนักเรียนดีเด่นทำตามกฎกลายเป็นกบฏด้านมืดอีกขั้วเลยด้วย อันดับที่ 8 ฟูชิงุโระโทจิ หรือก็คือพ่อของฟูชิงุโระเมงุมินั่นเอง แต่ว่ายังมีบทบาทแค่ประเดี๋ยวเดียว ทำไมถึงได้อันดับที่ 8 เลยล่ะเนี่ย แบบนี้สินะครับที่เขาเรียกกันว่า Daddy ฟูชิงุโระโทจิ เกิดในตระกูลเซนอิง ซึ่งเป็นหนึ่งใน3ตระกูลหลักที่ค้ำจุนโลกไสยเวท แต่โทจิดันไม่มีความสามารถในการรับรู้พลังงานวิญญาณ ดังนั้นจึงถูกคนในตระกูลปฏิบัติด้วยไม่ดีเท่าไหร่ แม้จะถูกไล่ออกจากตระกูลเซนอิง ทั้งยังต้องสูญเสียภรรยาผู้เป็นที่รักไป ปูเรื่องมาแบบนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลอะไรที่ทำให้ผู้ชายคนนี้รักลูกชายของตัวเองเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ทว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับลูกชายในช่วงอุบัติการณ์ชิบูย่า เขาก็ยอมสละชีพตัวเอง เพื่อไม่ให้ตัวเองไปทำร้ายเมงุมิ และชื่อเมงุมิที่เหมือนชื่อผู้หญิงนั้น เขาก็เป็นคนตั้งให้ด้วยตัวเอง เพราะเมงุมิแปลว่าผู้เป็นที่รัก คำอวยพรจากสวรรค์ น่าจะเพราะเขาไม่ได้รับการยอมรับจากตระกูลมาก่อน เขาเลยอยากให้ลูกชายเติบโตมาอย่างดี และเป็นที่รักของคนรอบข้าง และก็ถือว่าลูกชายคนนี้เป็นของขวัญที่สวรรค์ได้มอบให้แก่เขาอีกด้วย อาจเพราะความรักของคุณพ่อที่มีต่อลูกชาย ความ daddy สูงมาก ทำให้ต่อให้ออกมาไม่มาก แต่ก็ยังคว้าใจคนมากมายจนมาอยู่อันดับที่ 8 ได้ อันดับที่ 7 Itadori ยูจิ ปี 1 โรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียว แหมแหมแหม จะว่าแปลกก็แปลก ไม่แปลกก็ไม่แปลกนะครับสำหรับผลลัพธ์นี้ ก็อย่างที่รู้ๆกัน ยูจิยอมกินวัตถุต้องสาประดับพิเศษ หรือว่าง่ายๆคือ นิ้วของราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะ เพื่อช่วยฟูชิงุโระเมงุมิ และหลังจากนั้นก็สังกัดโรงเรียนเฉพาะทางไสยศาสตร์นครโตเกียว ดังนั้นจุดเด่นของยูจิก็คือ จิตใจที่ทำเพื่อความถูกต้อง และปกป้องคนอื่น จึงทำให้ใครๆหลายคนประทับใจได้ไม่ยาก ตามที่ทุกคนรู้ว่ายูจิได้สาบานกับตัวเองตอนที่ปู่ของเขาเสียว่า เขาจะใช้ความแข็งแกร่งของตนช่วยเหลือผู้คน และหลังจากกินนิ้วของสุคุนะจนกลายเป็นภาชนะของสุคุนะไป และต้องโทษประหารชีวิต เขาก็เลือกที่จะกินนิ้วของสุคุนะให้ครบ 20 นิ้ว ก่อนจะยอมโดนประหาร เพื่อเหมือนกันไม่ให้วิญญาณคำสาปตัวอื่นได้พลังไปทำร้ายมนุษย์ได้ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเสียสละสุดๆ ตัดสินใจได้เฉียบคม รวมกับนิสัยรักเพื่อนพ้อง จึงได้คะแนนโหวตจนคว้าอันดับที่ 7 ไปได้นั่นเอง อันดับที่ 6 เรียวเมนสุคุนะ ราชาคำสาปผู้ยิ่งใหญ่ของโลกไสยเวท ถึงอันดับจะห่างจากยูจิเจ้าของร่างมาแค่หนึ่งที่ แต่ก็ทำคะแนนทิ้งห่างจากพระเอกเราไปเท่าตัวเลยล่ะครับ มาทำความรู้จักกับราชาปีศาจตนนี้กันอีกสักรอบก่อนดีกว่า เรียวเมนสุคุนะเคยมีตัวตนอยู่เมื่อ 1,000 กว่าปีก่อน ว่ากันว่ามีสองหน้าและมือสี่ข้าง เรียกว่าก้าวข้ามมนุษย์ สมกับสมญาราชาคำสาปเลย แน่นอนว่าความเก่งกาจที่ขนาดยังรวมนิ้วได้ไม่กี่นิ้ว ก็สามารถเอาชนะคำสาประดับต่างๆ ได้อย่างเหนือชั้น ถ้าเขาอยากจะทำนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใกล้เคียงกับนิยามว่า เหนือฟ้าใต้หล้าประเสริฐสุดเอามากๆ ไม่ว่าจะนิสัยเอาแต่ใจ ยโสเชิดหยิ่ง ไม่เห็นหัวคนอื่น และความแข็งแกร่งสมกับเป็นบอสตัวร้าย บอกเลยว่าเข้าใจเหตุผลที่ทุกคนพยายามผนึกไว้ไม่ให้ตื่นมาสร้างความเสียหายอีกเลยล่ะครับ ความป๋าที่นั่งอยู่กลางบัลลังก์อารามสงฆ์ก็เป็นความเท่ที่ทำให้เกิดเทรนด์กัมบาเระกัมบาเระใน TikTok อย่างล้นหลาม ทั้งเก่งน่าเกรงขาม เท่โดดเด่นมีเสน่ห์แบบนี้ ก็แน่นอนว่าคว้าอันดับที่ 6 ไปครองได้ตามระเบียบ อันดับที่ 5 นานามิเคนโตะ ชายหนุ่มลุคพนักงานเงินเดือน ที่ออกมาโชว์ความสุขุม ความ cool สไตล์ผู้ใหญ่จนคว้า top 5 ของเราไป ที่พูดว่าเป็นลุคพนักงานเงินเดือนก็ไม่ได้แซวเกินจริงนะครับ ก็เพราะนานามิสูงถึง 184 เซนติเมตร ผมสีทอง ใส่สูทผูกไท ไม่ว่าจะมองยังไงก็พนักงานเงินเดือนชัดๆ แม้แต่รุ่นพี่อย่างโกโจซาโตรุ ก็ยังแซวว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยอดีตพนักงานเงินเดือนเลย ซึ่งจริงๆ ก่อนที่จะมาเป็นผู้ใช้คุณไสย นานามิก็เคยทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนจริงๆนะครับ จุดที่เรียกคะแนนโหวตของนานามินั้น น่าจะเป็นความเป็นห่วงเป็นใยที่มีต่อยูจิครับ ในฐานะผู้ใหญ่ชี้แนะวัยรุ่น และน่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆคนหนึ่ง ต่อการเติบโตของยูจิพระเอกของเราเลยล่ะครับ ซึ่งหลายคอมเมนต์บอกว่าชอบความ cool แบบผู้ใหญ่ แต่จริงๆ ก็ดูจะคำนึงถึงยูจิ และพยายามดูแลชี้แนะอย่างดีที่สุด แต่ก็ไม่โอเกินไป ยิ่งพูดยิ่งเท่ แต่ละประโยคมันกระชากใจเกินไปแล้ว และแน่นอนว่าฉากที่กระชากใจที่สุดคือในช่วงอุบัติการณ์ชิบุย่า ที่นานามิที่กำลังจะถูกมาฮิโตะฆ่า ได้หันมาหายูจิ แล้วพูดว่าที่เหลือฝากด้วยนะครับ กระผมมองว่ามันเป็นฉากที่มีความหมายมาก เพราะหมายความว่านานามิไม่ได้มองยูจิเป็นแค่เด็กที่ต้องดูแลอีกต่อไป แต่เป็นพวกพ้องที่สามารถพึ่งพาได้นั่นเอง ทั้งเท่ทั้งน่าประทับใจจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับนานามิเนี่ย อันดับที่ 4 ฟูชิงุโระเมงุมิ ปี 1 โรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียว ฟูชิงุโระเมงุมิ อีกหนึ่งตัวละครหลักที่มีสายเลือดของตระกูลเซนอิง หรือหนึ่งใน3ตระกูลหลักแห่งโลกไสยเวท และถึงแม้ว่าคุณพ่ออย่างโทจิจะใช้พลังเวทไม่ได้ แต่เมงุมิกลับใช้มันได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ และมีวิชาโทคุสโนะคาเกะโบจุสึหรือเงา10ร่างเป็นท่าประจำตัว ก็คือสามารถเรียกชิคิงามิออกมาจากเงาได้ เป็นอีกตัวละครที่เห็นการเติบโตได้ชัดไม่ต่างกับยูจิเลยล่ะครับ จุดเด่นที่เรียกคะแนนโหวตไปก็น่าจะเป็นความคูลและความเป็นห่วงพวกพ้อง แม้ว่าโดยทั่วๆไปจะทำหน้าไม่รับแขกและดูเย็นชาก็ตาม แต่ก็ห่วงเพื่อนๆมาก แล้วยังโดนแกล้งบ่อยด้วย ก็น่ารักน่าแกล้งจริงๆอะเนาะ โดยฉากที่แสดงให้เห็นถึงความรักต่อพวกพ้องได้ดีที่สุด น่าจะเป็นตอนที่สู้กับสุคุนะที่กำลังยึดร่างของยูจิอยู่ แต่สุดท้ายยูจิที่ยึดร่างกลับมาได้ แต่ก็ต้องตายเพราะโดนสุคุนะกระชากหัวใจออกมาแล้ว แม้จะเป็นเมงุมิที่ปกติสุขุมเยือกเย็น แต่พอได้เห็นพวกพ้องวัยเดียวกันอย่างยูจิล้มลงต่อหน้าโดยช่วยอะไรไม่ได้ ก็ดูจะเจ็บใจที่ช่วยพวกพ้องไม่ได้เอามากๆเลยล่ะครับ ไหนใครเป็นมัมหมี่ของน้องเมย์บ้าง แสดงตัวหน่อยครับ อันดับที่ 3 โอโคสึยูตะ ปี 2 โรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียว ผู้ใช้ไสยเวทระดับพิเศษ แม้จะดูเหมือนว่าเพิ่งปรากฏตัวใน manga ได้ไม่นาน แต่ถ้าใครได้อ่านเล่มศูนย์มาแล้ว ก็คงจะเทใจให้กับยูตะได้ไม่ยาก ด้วยนิสัยและปมเนื้อเรื่องที่ผูกไว้ดีจนเหมือนจะเป็นพระเอกของพระเอกอีกที แถมเนื้อหาในเล่มศูนย์ก็ยังจะถูกทำเป็น the movie ซะด้วย โอโคสึยูตะเป็นหนุ่มน้อยที่ดูขี้อาย และเหมือนนอนน้อยอยู่ตลอดเวลา เป็นหนึ่งในสี่ของผู้ที่มีพลังไสยเวทระดับพิเศษที่ปรากฏในเรื่อง เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องราวคำสาปมาก่อน แม้จะมีพลังมหาศาลทำให้คนรอบข้างต้องเจอกับผลกระทบอยู่บ่อยครั้ง จึงยอมเข้าโรงเรียนไสยเวทเพื่อไม่ให้ทำร้ายคนอื่น รวมทั้งปลดปล่อยวิญญาณเพื่อนในวัยเด็กอย่างริกะด้วย ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังซับซ้อนที่น่าสนใจ การทิ้งความกลัวและกล้าเผชิญหน้าเพื่อพวกพ้อง หรือเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเขาและริกะ ก็สร้างความประทับใจให้หลายคนเทคะแนนให้มาอยู่อันดับที่ 3 ได้เลยล่ะครับ อันดับที่ 2 อินุมากิโทเกะ ปี 2 โรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียว เพราะว่าเป็นผู้ใช้วาจาคำสาปพูดอะไรก็เป็นไปตามนั้น เหมือนจะดีแต่ก็ส่งผลข้างเคียงกับคอด้วย จึงต้องพกยาฉีดคอและสารพัดยาแก้ไอ ดังนั้นในเวลาปกติจึงต้องพูดคำที่ไม่มีความหมาย ก็เลยพูดเป็นชื่อไส้ข้าวปั้น เพื่อไม่ให้คำสาปทำงาน เป็นตัวละครที่ทั้งลึกลับ เพราะสื่อสารด้วยชื่อไส้ข้าวปั้นจนต้องถอดรหัส อ้อซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับอ้อ นอกจากนี้แล้วก็ยังน่ารัก น่าเลี้ยงดูส่งเสริมค่าเทอมมาก เรียกได้ว่ามีทั้งหมดลึกลับ cool ๆแล้วก็น่ารักอยู่ในคนเดียวกันเลย แถมเสียงพากย์ก็ยังส่งเสริมความน่าเอ็นดูขึ้นไปอีก ใครเป็นมัมหมี่อินุมากิคุงขอเสียงหน่อย อันดับที่ 1 โกโจซาโตรุ อาจารย์ประจำชั้นปี 1 โรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียว นอกจากจะได้อันดับที่ 1 แล้ว ยังทิ้งห่างจากอันดับที่ 2 มากกว่า 1,000 คะแนนเชียวนะครับ อย่างที่เคยบอกไปในคลิป 20 อันดับความนิยมครั้งก่อนเลยครับ เป็นบุคคลที่ครบเครื่องจริงๆ ไม่แปลกใจที่จะคว้าใจสาวๆ จนมาอยู่อันดับที่ 1 ได้ เพราะมีทั้งความหล่อ รวย เก่งสุดเมพ อุดมการณ์อีก มีครบจบในคนเดียวจริงๆ น่าจะเป็นต้นแบบที่ผู้ชายหลายคนอยากจะเป็น และเป็นสเปคของสาวๆ อีกด้วย โกโจซาโตรุ เป็นผู้ใช้วิชาที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุค เรียกได้ว่ามี skill สุดโกงที่เผลอๆอาจจะเก่งกว่าเรียวเมนสุคุนะในตอนนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งพี่แกยังเคยพูดอย่างมั่นใจด้วยว่า ถ้าสู้กับสุคุนะจริงๆ ตัวเองก็ชนะอยู่ดี โดยในเรื่องยังมีการเขียนอธิบายว่า แค่โกโจซาโตรุเกิดก็ทำให้โลกไสยเวทเสียสมดุลไปแล้ว แต่จุดเด่นที่ทำให้คว้าคะแนนนิยมไปได้มากขนาดนี้ กระผมคิดว่าน่าจะเป็นความเก่งแบบห่างชั้นจนดูขี้โกงนี่แหละ เพราะว่าริคุกันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษที่นานๆทีจะบังเกิดขึ้นมาในตระกูลโกโจสักที และเป็นอีกความลับความแข็งแกร่งของโกโจซาโตรุนั่นเอง และไหนจะ character กวนๆ ดูไม่ค่อยเห็นหัวคนรอบข้าง ทำอะไรตามอำเภอใจ จนทำให้ทั้งบรรดาผู้ใช้วิชา รุ่นน้องและนักเรียนพากันปวดหัวอีก นอกจากเรื่องพลังแล้ว ทางด้านกายภาพก็ยังน่าหลงใหลมากด้วย เพราะว่ามีส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตร บวกกับดวงตาสีฟ้าอ่อนกระชากใจ ท้ายที่สุดที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความเอาใจใส่นักเรียนของตนครับ คาดไม่ถึงเลยเนาะ ตัวละครสุดแกร่ง คุณชายนิสัยเอาแต่ใจ ไม่สนโลกคนนี้ เขาเป็นอาจารย์ที่ให้ความสำคัญกับการสอนและปกป้องนักเรียนตัวเองมากๆ เห็นได้จากฉากที่โกรธที่เบื้องบนพยายามจะฆ่ายูจิที่เป็นภาชนะของสุคุนะ หรือตอนที่พยายามจะชี้แนะ สอนทั้งยูจิ เมงุมิ และคนอื่นๆอย่างเต็มที่ เป็นยังไงกันบ้างครับ เหมาะสมกับตำแหน่งหนุ่มสุดหล่ออันดับที่ 1 จากเรื่อง Jujutsu Kaisen หรือมหาเวทผนึกมารหรือเปล่า ใครรักใคร ชอบใคร แล้วไม่ติดอันดับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ